สบายดีพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งมื้อนี้ปลาน็อกน้ำพี่น้อง อากาศมันเย็นแฮงเนาะ ปลามันแบบหายใจบ่ได้พี่น้อง มันสิตายเนาะ มันขึ้นมามันสลอเลยพี่น้อง โอ้ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นตาสะออนขนาดนะ อากาศมันเย็นแฮง มีแต่ปลานิลล้วนๆพี่น้องเอ้ย ไซน้อยไซใหญ่เต็มเบิด เซาหายใจฮาบๆอยู่พี่น้อง
เอาบ่
หลายคัก ผู้เพิ่นเอาแหมาหว่านก็โอ้จนลากขึ้นบ่ไหว
เออ
อืม ลากขึ้นบ่ไหว
เป็นตาสะออนคักพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ สุดยอดเลย น้ำมีอุณหภูมิที่เย็นแฮงพี่น้อง อากาศมันก็น่าสิหนาวพอสมควรเนาะ ปลามันเลยแบบทนความเย็นบ่ไหวพี่น้อง มันก็แบบน่าสิขาดออกซิเจนเนาะ ความเย็นมันเกินไปก็บ่ไหว ท่าแต่แบบ อ่า ซอมแล้วพี่น้องแบบมันสิตายแล้วเนาะ มันต้องขึ้นมาหายใจ นะ เราก็ซอยส่งเคราะห์ไปเลย เอาไปกินดีก่อนเนาะ ดีก่อนให้มันตายถิ้มล้าๆพี่น้อง บ่ขอหลายเนาะ ขอจักสองสามถุง มื้อนี้ ไปให้คนที่เขาเจ้าบ่มีกินนำเนาะ เผื่อแผ่ บ่ได้เอาไปกินแต่ตัวเองดอกพี่น้อง เพราะว่ากินบ่ไหวดอกเนาะ ไปให้เพิ่นแหน่เนาะ แบ่งปันกันไป ผู้ใดที่เขาเจ้าต้องการเนาะ เราก็ให้เขาเจ้า
มักตัวน้อยแหละ
ตักเอาง่ายๆเลยพี่น้อง
ยิ้ม
เพราะว่ามันก็ซ้อมแล้วเนาะ มันสิ
หมานบ่หมานบ่
ตายอยู่แล้ว หลายคักหลายแน่เป็นตาสะออนขนาด เบิ่งสกิล เบิ่งสกิล อันแน่ <laughs> เรียบร้อย บ่รอดเนาะ จัดไปเลย ม่วนขนาดพี่น้อง ปลามันหลายนะ ม่วน คนก็บักหลายหลายเขาเจ้าไปเอาเนาะ ผลงานเรามื้อนี้ก็สองสามถุงพี่น้อง ประมาณสามสิบโล เกือบสี่สิบโลได้เนาะพี่น้อง เอาแบ่งปันกันเนาะ เราก็สิมาคั่ว เอามาคั่วมาหยังให้พี่น้อง เอาไส้มันออกเนาะ แล้วก็ไปปันเขาเจ้า ให้แม่บ้านให้หยังไปหลายๆคนเนาะ แบ่งปันกันหมู่คู่ โอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ ผลงานวันนี้ นี่ อันนี้ก็สิไปแบ่งปัน เราแบ่งเป็นถุงเป็นถุงไว้แล้วนะพี่น้อง น้ำใจเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอพี่น้อง